คุณชาร์ตเนี่ยเขาได้กลับไปหาแฟนที่บ้านในช่วงวันหยุด แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวน่ากลัวนี้ในระหว่างทาง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเคนจะเล่า วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าหลอนๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย แล้วเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่า เมื่อหนึ่งปีที่แล้วในช่วงหลังสงกรานต์ คุณชาร์ตได้วันหยุดยาวก็เลยจะกลับไปบ้านแฟนที่จังหวัดชุมพรครับ วันนั้นวันศุกร์รถก็ค่อนข้างเยอะ กว่าจะออกจากเขตเมืองที่มีความวุ่นวายได้เนี่ยก็ใช้เวลานานเลย เขาก็ขับรถไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเวลาประมาณห้าทุ่มกว่า ตอนนั้นก็อยู่ในเขตจังหวัดหนึ่งก่อนจะถึงชุมพร สองข้างทางก็จะเป็นป่าย่อมๆ มองไปไกลๆก็จะเห็นภูเขา บางช่วงที่มีชุมชนก็จะมีไฟตามทาง แต่พอถึงช่วงที่ไม่มีชุมชนเนี่ยก็จะมืดสนิทเลย แล้วในขณะที่คุณชาร์ตขับรถไปนั้น แสงไฟหน้ารถของเขาเนี่ยก็สาดไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างทางครับ เขาใส่เสื้อยืดสีน้ำเงิน กางเกงขาสั้นสีดำ แล้วก็ถือหุ่นยนต์ของเล่นอยู่ด้วย พอคุณชาร์ตขับรถเข้าไปใกล้ๆ เขาก็ยกมือขึ้นโบกรถ คุณชาร์ตก็ชะลอความเร็ว ในใจก็คิดว่า ดึกขนาดนี้ทำไมเด็กมายืนคนเดียวเนี่ย หรือว่ามีโจรเอาเด็กมาล่อให้คนขับรถจอดแล้วก็จะได้ปล้นหรือเปล่า คุณชาร์ตก็จอดรถก่อนจะถึงตัวเขาครับ แสงไฟหน้ารถเนี่ยก็ส่องไปที่เขา คุณชาร์ตก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็ด้านหลัง คือมองดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ถ้าเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยเขาก็จะขับรถหนีเลย วินาทีนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองไว้ก่อนครับ เขาจอดดูอย่างนั้นไปแป๊บหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีอะไร เขาก็เลยขับรถไปเทียบข้างเด็กแล้วก็ลดกระจกลงถาม หนูมาทำอะไรตรงนี้ดึกแล้วทำไมไม่เข้าบ้าน เขาก็ไม่ตอบครับได้แต่ยืนนิ่งเงียบ คุณชาร์ตก็เลยถามอีกรอบ บ้านอยู่ไหนทำไมมายืนตรงนี้ล่ะ ให้พี่ไปส่งไหม แต่น้องเขาก็ยังเงียบเหมือนเดิม คุณชาร์ตก็คิดว่าหรือน้องเขาจะกลัวเราหรือเปล่า ที่ถนนตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีรถวิ่งผ่านมาเลยครับ แล้วคุณชาร์ตก็คิดขึ้นมาได้ว่า หรือเด็กคนนี้จะมารอรับผู้ปกครองไหม พ่อแม่เขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ แต่เขาก็คิดว่าจะโทรบอกเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนครับ คือกลัวว่าน้องเขาจะเกิดอันตราย เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะโทร แต่พอมองไปที่เด็กผู้ชายคนนี้ปรากฏว่าเขาหายตัวไปแล้ว คุณชาติก็คิดว่าหรือน้องเขาจะวิ่งกลับบ้านไปแล้วมั้ง เขาก็เลยขับรถต่อไป จนกระทั่งใกล้ถึงบ้านแฟน แฟนก็โทรศัพท์มาบอกว่าให้แวะซื้อเกาเหลาที่ข้างทางมากิน พอไปถึงตัวอำเภอบ้านแฟน เขาก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดอยู่ข้างทาง เขาก็ได้แวะซื้อครับ ในขณะที่ยืนรอ เฮียที่กำลังทำเกาเหลาให้อยู่เนี่ยก็ถามว่า น้องทำไมให้ลูกชายไปยืนอยู่ข้างหลังรถล่ะ มายืนรอด้วยกันก็ได้นะ ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอันตรายใกล้ถนน คุณชาติก็ตกใจเลยว่าเด็กที่ไหน เขาก็พูดว่า เด็กที่ไหนอะเฮีย เฮียแกก็ชี้ไปที่หลังรถแล้วก็พูด ก็ลูกน้องไม่ใช่หรอ ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็ถือตุ๊กตาหุ่นยนต์อยู่ คุณชาติก็ขนลุกเลยครับ คือเขาเนี่ยมาคนเดียว แล้วเฮียแกนี่เห็นใคร แต่คุณชาติก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กแถวนี้หรือเปล่าเขาอาจจะเดินมาแถวท้ายรถเราเมื่อกี้ก็ได้ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็คงจะไปแล้วเพราะว่าไม่เห็น เขาก็คิดในแง่ดีครับ คุณชาติก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้กับเฮียต่อ ได้เกาเหลาแล้วเนี่ยเขาก็ขับรถกลับบ้านแฟน ไปถึงเนี่ยแฟนก็เปิดไฟในบ้านรอครับ บ้านแฟนจะเลี้ยงหมาอยู่หนึ่งตัว ปกติเวลาคุณชาติกลับมาบ้านแฟนเนี่ยหมาแฟนก็จะจำเขาได้เสมอ มันก็จะจำรถได้ครับ เวลาเห็นเนี่ยมันก็จะกระดิกหางแล้วก็วิ่งมา แล้วมันก็ไม่เคยเห่าเลย แต่พอมาวันนี้เนี่ยปรากฏว่าหมามันเห่า แล้วมันก็เห่ากันโชกแรงเลยด้วย เขาก็รู้สึกแปลกใจครับว่าทำไมวันนี้มันเห่าแรงจัง ปกติก็ไม่เป็นแบบนี้นี่ แล้วมันก็เห่าทางที่นั่งข้างคนขับครับ แต่คุณชาติก็คิดว่าวันนี้สงสัยหมามันจะอารมณ์ไม่ดีมั้ง เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอลงจากรถเนี่ยก็ขนของเข้าบ้าน แล้วเขากับแฟนก็นั่งกินข้าวด้วยกัน พอกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นบ้านนอน แล้วคุณชาติก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในช่วงตีสามอยากจะเข้าห้องน้ำ เขาก็ลงมาเข้าห้องน้ำด้านล่าง พอทำธุระเสร็จเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงหมามันเห่าอยู่หน้าบ้าน คือมันทั้งเห่าทั้งขู่เสียงดังเลย เขาก็เลยเปิดประตูออกไปดูแต่ก็ไม่เห็นมีอะไร เขาก็เลยดุหมาครับ จะเห่าอะไรนักหนาเนี่ยเงียบหน่อย มันไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องเห่า แล้วเขาก็เห็นเป็นเงาคนเนี่ยยืนขึ้นอยู่หน้าบ้านครับ พอมองดูดีๆคุณชาติก็ต้องตกใจเลย เพราะคนที่อยู่หน้าบ้านก็คือเด็กผู้ชายที่เขาเจออยู่ข้างทางก่อนหน้านี้ เขาขนลุกทั้งตัวแล้วก็คิดว่าเด็กคนนี้มาได้ยังไง แล้วเขาก็ค่อยๆเดินหายเข้าไปในความมืด เส้นของคุณชาติเนี่ยรู้เลยครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่คนแน่นอน เขาก็พยายามใจแข็งแล้วก็คิดไม่กลัวจากนั้นก็กลับไปนอนต่อ พอเช้าวันต่อมา คุณชาติก็ยังไม่เล่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนให้กับแฟนฟังครับ คือกลัวเล่าแล้วเนี่ยแฟนจะกลัว กินข้าวเช้าเสร็จเนี่ยเขาก็บอกแฟนว่า เดี๋ยวพี่ขอไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ แล้วคุณชาติก็ขับรถไปที่วัดทำบุญครับ ก็อุทิศส่วนกุศลเนี่ยให้กับวิญญาณที่เจอไป ทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้สึกสบายใจ ก็คิดว่าวิญญาณเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยเราก็คงบังเอิญไปเจอเขา เขาก็แค่มาขอส่วนบุญแหละ วันนั้นเนี่ยคุณชาติก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับแฟนตามปกติ พอถึงช่วงตอนเย็น แฟนก็ชวนเพื่อนแล้วก็สามีของเขาพร้อมกับลูกเนี่ยมากินข้าวที่บ้านครับ พอพวกเขามาถึงเนี่ยก็นั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วก็คุยกันไปตามประสา พวกเขาก็นั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน ลูกเพื่อนแฟนเนี่ยก็นั่งเล่นไปตามประสาเด็กครับ เขาก็นั่งเล่นของเล่นของตัวเองที่พื้นไป แล้วสักพักลูกเพื่อนแฟนก็เดินมาพูดกับพ่อเขาว่า พ่อครับผมออกไปเล่นกับพี่เขาได้ไหม พ่อเขาก็ถาม พี่คนไหนอะลูก เขาก็บอก พี่เขายืนอยู่หน้าบ้านนะครับ นั่นไงครับตอนนี้เขาก็กำลังกวักมือเรียกให้ผมไปเล่นด้วย ทุกคนได้ยินเนี่ยก็มองไปดู แล้วพ่อเขาก็พูดว่า อ๋อไปสิ แต่ให้เล่นอยู่แถวหน้าบ้านนะอย่าไปไกล แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณชาติก็งงเลยครับเพราะว่าเขาไม่เห็นมีใครอยู่หน้าบ้านเลย คุณชาติก็ถาม พี่ให้ลูกไปเล่นกับใครแล้วครับ เขาก็บอก อ๋อก็เด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนั้นไง ที่เขาใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินใส่กางเกงขาสั้นสีดำน่ะ คุณไม่รู้จักหรอ น่าจะเป็นลูกของคนบ้านแถวนี้ไม่ใช่หรอครับ คุณชาติได้ยินเนี่ยก็ขนลุกเลย เขาก็คิดว่านี่เขายังตามมาอีกหรอ ตอนเช้าก็ไปทำบุญให้แล้วนี่ เขาก็หันไปคุยกับแฟน เธอเห็นเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่หน้าบ้านปะ แฟนก็บอก อ๋อก็เห็นนะ แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นเด็กคนนี้มาก่อนเลย น่าจะเป็นเด็กที่อยู่บ้านแถวนี้แหละมั้งเขาอาจจะเดินผ่านมา คุณชาติก็นิ่งไม่รู้จะพูดยังไง นี่ก็แสดงว่าทุกคนเห็นกันหมด พอกินข้าวเสร็จเพื่อนแฟนก็กลับ คุณชาติกับแฟนก็ช่วยกันเก็บของ แล้วเพื่อนแฟนก็โทรมาว่า เออทำไมไม่บอกให้หลานมานั่งกินข้าวด้วยกันล่ะ แฟนก็ถามเพื่อน หลานที่ไหนหรอ เพื่อนแฟนก็บอก ก็เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่นแหละ ก็ตอนที่ลูกฉันไปเล่นกับเขาเขาบอกว่ามากับชาร์ตนี่ แฟนก็หันหน้ามาถามคุณชาร์ต อ้าวชาร์ตรู้จักเด็กที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่หน้าบ้านด้วยหรอ คุณชาร์ตได้ฟังแล้วเนี่ยก็อึ้งไปเลย เขาก็ไม่กล้าบอกแฟนว่านั่นคือผี คือกลัวว่าแฟนจะกลัวครับ เขาก็บอกเธอว่า ไม่รู้จักนะ เด็กนั่นน่าจะบ้านอยู่แถวนี้แหละ ตามประสาเด็กก็คงจะพูดมั่วมั้ง เราอย่าคิดอะไรมากเลย เราไม่ต้องสนใจหรอก แฟนก็เข้าใจ แล้วเธอก็บอกเพื่อนว่าไม่มีอะไร แล้วเธอก็ชวนเพื่อนในคุยเรื่องอื่นไป แล้วก็บอกให้เพื่อนเนี่ยขับรถกลับดีๆแล้วเธอก็วางสายกับเพื่อนไปครับ แล้วแฟนก็บอกคุณชาร์ต เออเธอไปซื้อน้ำปลากับผงชูรสที่ร้านค้ามาให้หน่อยสิ คุณชาร์ตก็ไปครับ เขาก็ปั่นจักรยานไป พอไปถึงร้านค้าก็ซื้อของ พอได้ของแล้วในตอนที่จะจ่ายเงิน คุณชาร์ตก็ถามป้าว่า เออป้าเห็นหลานชายผมมาด้วยไหม ป้าแกก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็พูดว่า ไม่เห็นนะ หลานหายเหรอ คุณชาร์ตก็บอก อ๋อใช่ครับสงสัยเขาจะกลับไปแล้ว แล้วคุณชาร์ตก็ปั่นจักรยานกลับ เขาก็คิดว่าหรือวิญญาณผีเด็กนั้นเนี่ยไม่ได้ตามเขาแล้ว หรือเขาจะไปตามเพื่อนแฟนแล้วมั้ง เพราะเขาอาจจะถูกใจกับลูกเพื่อนแฟนก็เลยตามไปหรือเปล่า คุณชาร์ตก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเวลาประมาณสามทุ่ม ในหมู่บ้านแฟนเนี่ยก็เงียบหมดแล้วครับ คือชาวบ้านก็นอนกันหมดแล้ว ที่ถนนเนี่ยก็ไม่มีรถเลย ไฟทางก็จะอยู่ห่างๆกัน ตามหน้าบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะเปิดไฟไว้ครับ แต่ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ห่างกันหน่อย ตรงช่วงรอยต่อระหว่างบ้านที่ห่างกันเนี่ยมันก็จะเป็นป่า ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมืด แล้วอยู่ดีๆคุณชาติก็ได้ยินเสียง พี่ครับผมหนาว เขาตกใจจอดจักรยานทันทีแล้วก็มองซ้ายขวา แต่ก็ไม่เห็นที่มาของเสียงเลยครับ แล้วก็มีเสียงพูดอีก พี่มันหนาวจริงๆเป็นเสียงของเด็กผู้ชาย คุณชาติรู้เลยครับว่าเป็นผีเด็กผู้ชายที่ตามเขาแน่นอน เขาก็เลยรีบปั่นจักรยานไปเลยครับ แล้วก็มีชาวบ้านที่ขับรถมอเตอร์ไซค์สวนมา เขาก็กระพริบไฟใส่พร้อมกับบีบแตร พอจังหวะรถกำลังจะวิ่งสวนกันในชาวบ้านคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า โหน้องน่ารักจังเลยเนาะให้ลูกเกาะหลังขนาดนั้น คุณชาติก็จอดจักรยานทันทีแล้วก็หันหน้าไปพูดกับพี่เขา ผมมาคนเดียวนะพี่ พี่เขาก็บอก มาคนเดียวบ้าอะไรก็ลูกน้องเกาะอยู่หลังนี่ เกาะหลังพ่อมึงดีๆนะไอ้หนูเดี๋ยวตกเดี๋ยวจะเจ็บเอา แล้วแกก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย คุณชาติเนี่ยอึ้งช็อกเลยครับ เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีแรงปั่นจักรยานแล้ว เขากลัวมากๆแล้วก็มีเสียงพูดข้างหู ไปต่อเลยครับพี่ผมไม่ตกหรอก คุณชาติโยนจักรยานเข้าข้างทางแล้วก็สับตีนแตกเลย เรียกได้ว่าวิ่งแบบไม่คิดชีวิต มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็ถึงบ้านแฟนแล้ว ตอนวิ่งมาเนี่ยรู้เลยว่าวิ่งมาเร็วมาก เข้าบ้านก็ปิดประตูล็อกก่อนอย่างดีแล้วก็รีบขึ้นไปนอน แต่คืนนั้นเนี่ยพยายามนอนยังไงก็ไม่หลับ เพราะเสียงของเด็กคนนั้นก็ยังดังก้องอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาครับ เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยลุกขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็พูดว่า พี่ขอเถอะครับน้องอย่ามาตามพี่เลย พี่กลัวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปทำบุญให้อีกนะ แล้วคุณชาร์ตก็ได้นอนไปก็ฝัน ตัวเขาอยู่ในหน้ารถแล้วก็กำลังมองเด็กผู้ชายคนนี้ที่อยู่ข้างทาง ภาพเนี่ยมันก็เหมือนตอนแรกที่เขาเจอเลย จากนั้นตรงเสื้อของน้องเขาเนี่ยมันก็เหมือนมีเลือดค่อยๆซึมขึ้นมา แล้วเลือดก็ไหลออกมาตามแขนเต็มเลยครับ แล้วหน้าของน้องเขาก็ค่อยๆมีแผล แล้วเขาก็ร้องไห้ดวงตาแดงก่ำพร้อมกับพูดว่า ผมหนาวครับพี่ อยู่ตรงนี้มันน่ากลัวจัง คนชาติก็สะดุ้งตื่น เขาหายใจหอบเลยครับเพราะกลัวมาก รู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่กลัวแล้วก็เหนื่อยจริงๆ เหงื่อเนี่ยโซกเต็มตัวเลย ตอนนั้นเนี่ยเวลาตีห้ากว่า เขาเนี่ยก็นอนไม่หลับแล้วครับ เขาก็เลยลงไปทำกับข้าวให้แฟน คือก็ไม่อยากที่จะปลุกแฟนด้วย ก็อยากให้เธอเนี่ยพักผ่อน พอทำกับข้าวเสร็จ แฟนตื่นแล้วเนี่ยก็ชวนเธอไปทำบุญที่วัด พอทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองก็ได้ไปกรวดน้ำที่ใต้ต้นไม้ แล้วพระก็เดินมาพูดว่า ไม่เป็นไรแล้วนะไอ้หนู เองโชคดีแล้วล่ะ โยมทั้งสองมานั่งคุยกับอาตมาหน่อยสิ ท่านก็เดินไปนั่งที่โต๊ะหินอ่อน คุณชาติกับแฟนก็นั่งอยู่ข้างล่างครับ ท่านก็พูดว่า เขาเป็นวิญญาณเร่ร่อนไม่มีใครทำบุญให้เลย แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเห็นเขาหรอก ตอนนี้เขาตามโยมอยู่นะ วิญญาณเด็กคนนี้เนี่ยน่าสงสาร ท่านก็มองไปข้างๆคุณชาติแล้วก็พูดว่า เองจะมาตามพี่เขาอยู่แบบนี้ไม่ได้ เองมาที่นี่แล้วเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่เลย มาอยู่กับข้านี่แหละไม่ต้องไปเร่ร่อนแล้ว เด็กคนนี้ก่อนจะตายเนี่ยเขาเป็นลูกคนเร่ร่อน ชีวิตของเขาเกิดมาก็ยากลำบาก แล้วก็มีรถคนเมาขับไปชนเขาจนตาย เขาก็ได้กลายเป็นผีเร่ร่อนอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็ได้มาเจอกับโยมนี่แหละ เขามีอะไรสักอย่างที่สัมพันธ์กับโยมก็เลยตามมา โยมทั้งสองก็กลับบ้านกันได้แล้วล่ะ พี่เด็กตนนี้ก็จะอยู่กับอาตมาที่นี่ หลังจากนี้พวกโยมก็สบายใจได้แล้วนะ คุณชาติก็ได้กราบลากับพระท่านครับ แล้วในตอนที่ขับรถกลับ แฟนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณชาติก็บอกว่าเจอมาได้สักพักแล้วแต่เขาก็ไม่กล้าเล่าให้เธอฟัง เพราะกลัวว่าเธอจะกลัว แล้วเขาก็เล่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกับผีเด็กผู้ชายคนนี้ให้กับแฟนฟังทั้งหมดครับ แฟนก็เข้าใจ แล้วแฟนก็โทรเรียกเพื่อนที่มาหาเมื่อคืนวานมากินข้าวด้วยกัน คุณชาติก็งงครับว่าแฟนเรียกเพื่อนมาทำไม แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ถาม พวกเขาก็ได้ไปรออยู่ที่ร้านอาหาร สักพักเพื่อนแฟนก็มา พวกคุณชาติเนี่ยก็นั่งกินข้าวกันไป แล้วแฟนก็ถามเพื่อน เออมึง เมื่อวานที่มากินข้าวที่บ้านกูน่ะ มึงได้ถามลูกไหมว่าเขาไปเล่นกับพี่เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าหน้าบ้านกูนี่เป็นยังไง เพื่อนแฟนก็บอกว่า อ๋อเออถามอยู่นะ เขาบอกว่าตอนที่ไปเล่นกับเด็กคนนั้นเนี่ยพี่เขาตลกมากเลย เขากระโดดตีลังกาแล้วก็แลบลิ้นปิ้นตาใส่ด้วย เขาเห็นเนี่ยก็สนุกแล้วก็ตลกดี ว่าแต่มึงมีอะไรหรือเปล่าว่าถามทำไม คุณชาติกับแฟนก็มองหน้ากันเลยครับ คุณชาติเนี่ยขนลุกทั้งตัว แฟนเนี่ยก็หน้าซีด เพราะพวกเขาก็รู้ครับว่าสิ่งที่ลูกเพื่อนแฟนเจอเนี่ยคืออะไร แล้วที่เพื่อนแฟนเล่ามาเนี่ยคนที่ได้ฟังแล้วก็รู้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก แล้วเพื่อนแฟนก็ยังบอกอีก เออตอนที่พวกกูกลับคืนนั้น ลูกกูก็พูดอยู่ตลอดทั้งทางเลยว่าเห็นพี่เขาเนี่ยอยู่ข้างนอกรถ พี่เขาวิ่งตามรถมาเร็วมากเลย แล้วเขาก็หัวเราะเหมือนสนุกสนาน กูก็คิดว่าเด็กมันเล่นด้วยกันแล้วชอบกันมากๆก็เลยเก็บมาคิดจินตนาการไปเอง กูก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แล้วเพื่อนแฟนก็พูดต่อด้วยว่า เออเมื่อเช้านี่กูก็เจอตุ๊กตาหุ่นยนต์ในรถด้วยนะเว้ย ไม่รู้ว่าเป็นของใครมาวางไว้ แต่ไม่ใช่ของลูกกูแน่นอน เพราะกูไม่เคยซื้อตุ๊กตาอันนี้ให้ลูก มันเป็นตุ๊กตาที่เก่าๆหน่อย มีคราบตะไคร่น้ำอะไรขึ้นอยู่เต็มเลย กูก็เลยเอาไปทิ้งถังขยะหน้าบ้าน คุณชาติก็ถาม ตุ๊กตาเป็นแบบไหนนะ แล้วตุ๊กตาเป็นสีอะไรอะ เพื่อนแฟนก็บอก เป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์สีขาวผสมกับสีฟ้าน่ะ คุณชาติเนี่ยขนลุกเลย เพราะว่าลักษณะตุ๊กตาเนี่ยมันก็คือแบบเดียวกันกับที่เขาเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นถือเลยครับ คุณชาติก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เจอเนี่ยให้กับเพื่อนแฟนฟัง เธอฟังแล้วก็กลัวมาก เธอกลัวว่าผีเด็กคนนั้นจะตามลูกเธอไปด้วย กลัวว่าลูกตัวเองจะเป็นอันตราย แล้วพอคุณชาติก็ได้ไปที่บ้านของเพื่อนแฟน คุณชาติก็ไปหาตุ๊กตาตัวนั้นที่ถังขยะหน้าบ้านเขา แล้วก็โชคดีที่เจอครับ จากนั้นคุณชาติก็เอาตุ๊กตาตัวนี้กลับไปที่วัดไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อเห็นเนี่ยก็จับแล้วก็พูดว่า อันนี้เป็นของผีเด็กนั่นแหละ มันก็มากับรถโยมตั้งแต่ตอนที่โยมเจอเขาครั้งแรกนะ นี่โยมไม่รู้เลยเหรอ คุณชาติก็อึ้งเลยครับ คือเขาก็ไม่รู้เลยว่าตุ๊กตานี้เนี่ยมันติดรถเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณชาติก็ถามหลวงพ่อว่าจะทำยังไงกับตุ๊กตาตัวนี้ดี หลวงพ่อก็บอกว่า เราก็ต้องเผาคืนไปให้เขา หลวงพ่อท่านก็เดินไปที่กองใบไม้ ท่านก็เอาตุ๊กตาเนี่ยยัดเข้าไปในกองใบไม้ เสร็จแล้วท่านก็จุดไฟเผา แล้วท่านก็บริกรรมคาถาไปด้วย เสร็จแล้วก็ได้แผ่เมตตา ทุกคนก็พนมมือไหว้ พอกองไฟดับตุ๊กตาตัวนี้ก็หายไปแล้ว คือมันเป็นตุ๊กตาพลาสติกครับ ถูกไฟเผาเนี่ยมันก็จะละลายหายไปเลย หลวงพ่อท่านก็ให้ศีลให้พร แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผีเด็กตนนั้นไม่ตามแล้ว แล้วพวกคุณชาติก็กลับ พอหมดวันหยุดเนี่ยคุณชาติก็ได้ขับรถกลับเข้ามากรุงเทพครับ เขาก็ขับผ่านมาทางถนนเส้นนั้น แล้วก็ได้ขับผ่านตรงที่ได้เจอกับเด็กผู้ชายคนนั้นด้วย แต่ตรงนั้นมันก็เป็นพื้นที่ที่ดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พอขับเลยจากจุดนั้นมาได้สักพักเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้าน คุณชาติก็จอดรถแวะร้านค้าซื้อกาแฟกิน แล้วเขาก็ถามกับพี่ผู้ชายที่เป็นเจ้าของร้าน พี่ครับแถวนี้เนี่ยเคยมีอุบัติเหตุอะไรที่ทำให้คนตายไหม คือเขาก็ถามตรงๆแบบนี้เลย พี่เขาก็บอกว่า เมื่อปีที่แล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งถูกรถชนตายทางนั้นแหละ แล้วแกก็ชี้นิ้วไปทางเส้นทางที่คุณชาติเพิ่งขับผ่านมา เด็กที่ตายเนี่ยเขาเป็นลูกของคนเร่ร่อน เขากับพ่อแม่ก็เดินเก็บขวดเก็บกระป๋องเก็บขยะแถวนั้นไปขาย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนเมาขับรถไปชนเขา หลังจากที่เขาตาย คนแถวนี้เนี่ยก็เจอวิญญาณของเด็กคนนั้นบ่อยครั้งนะ แต่ละคนก็จะถูกผีหลอกกันต่างๆนานาไป คือเรียกได้ว่าผีเด็กคนนี้นี่เฮี้ยนมาก ว่าแต่น้องถามทำไมล่ะมีอะไรหรือเปล่า คุณชาติก็บอก อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับพี่ ขอบคุณนะครับ แล้วเขาก็ขับรถกลับ เขาก็คิดในใจ วิญญาณของเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ได้ไปอยู่กับหลวงพ่อแล้ว มันก็เป็นโชคดีของเขาแล้วล่ะ เขาไปอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยก็คงจะได้รับบุญอานิสงส์ แล้วต่อไปเขาก็คงจะไปผุดไปเกิด ไปสู่สุคติ แล้วเรื่องทุกอย่างที่พี่เจ้าของร้านค้าเขาพูด มันก็ตรงกันกับที่หลวงพ่อบอกเขาที่วัดเลยครับ หลวงพ่อท่านก็คงจะเห็นนิมิตภาพนั่นแหละท่านจึงสามารถรู้ได้ วิญญาณของเด็กตนนั้นเนี่ยก็คงจะทำให้ท่านเห็น แล้วหลังจากวันนั้นมา คุณชาร์ตเนี่ยก็ไม่เคยเจอกับดวงวิญญาณของเด็กคนนี้อีกเลย เขาก็ถามแฟนครับว่าได้โทรไปเล่นกับเพื่อนบ้างไหม แล้วเพื่อนยังเจอกับวิญญาณของเด็กผู้ชายคนนั้นอยู่หรือเปล่า แฟนก็บอกว่าเพื่อนก็ไม่เจอเหมือนกัน คุณชาติก็คิดว่าเขาก็คงจะอยู่กับหลวงพ่อแล้วก็ดีแล้วครับ และนี่นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ